วันนี้ผมก็มีคลิปเอามาให้มาแชร์ให้ดูนะครับ เพราะมันเป็นคลิปในห้องทำงานของผมเองที่ผมนั่งทำงานอยู่ แล้วก็สายตาก็เหลือบไปเห็น เห็นไหมครับ จะมีเงา พลังงานบางอย่าง ลอยแล้วก็พุ่งออกไป ขอให้ดูอีกรอบนะครับ ผมจะขยายให้ดู บางคนบอกว่าไม่ใช่ อาจจะเป็นแมลงอะไรสักอย่างหรือเปล่า ผมจะขยายให้ดูชัดๆนะครับ มันเป็นกลุ่มควันนะครับ นี่นะครับ
อืม
อย่างนี้เขาเรียกแมลงหรือเปล่าครับ นี่นะครับ มันเป็นกลุ่มควัน ที่ไม่สามารถ บอกได้มันคืออะไร นะครับ ดูต่อนะครับ ก็จะ พุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว ครับ โอเค ดูภาพเปรียบเทียบนะครับ ถ้าแมลง นี่ครับมันจะบินมีมันบินไปบินมา มันไม่ใช่การแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ พิจารณาว่ามันเรื่องจริง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ